เนี่ยพาผมมาแต่เช้านี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็บ้านบึงไง
บ้านบึง
ชลบุรีชลบุรีบ้านบึงเราเนี่ยแหละ
ชลบุรี มาทำอะไรครับ
พามาดูโรงงานผลิตจักรยานไฟฟ้า
ไอ้นี่นะใหญ่โตมโหฬารนี่นะครับ
ใช่มึงประกอบอยู่
อ๋อ
ซอยลาดพร้าวแปดสิบไงที่ประกอบกันเนี่ยเราโชว์ไปหลาย
ครับ นี่
อี พี แล้วไง
อ๋อนี่คือคือคือแหล่งเลย
นี่เลย แหล่ง ต้นกำเนิดเลย
โอ
จักร้ยานไฟฟ้าจากที่นี่เลย
ครับ ไปเฮีย
ไปไหนอ่ะ
เข้าไปชมหน่อยครับผมจะอยากให้ท่านผู้ชม
โห มึงสั่งกูเลยเหรอ
ดูหน่อยนึง
มึงสั่งกูเลยเหรอ
ครับเฮีย
อ่ะไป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 
ครับผมไม่ยังไม่เคยมาไง
เออโอเคโอเคโอเคไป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 
นะเพิ่งมาครั้งแรก ครับไปเยี่ยมชมหน่อยครับ
ไปนี่เลย นี่นะรู้เปล่า
ครับโอ
บนพื้นที่
้
กว่าหกไร่
ใหญ่โตมโหฬารเลย
อืมจะขยายใหญ่ขนาดไหนเนี่ยสามารถที่จะต่อเติม
อ๋อครับ
ตรงนี้ได้อีกเยอะเลย เฉพาะโรงงานพื้นที่โรงงานที่ที่สร้างก่อสร้างเนี่ย
ครับ
ไม่ต่ำกว่าสามไร่
ครับเนี่ย
นี่ก็เป็นลายผลิตของเรานะ
อ๋อนี่ด้านหลังนี่ใช่ไหมครับเนี่ยอ่า
อ่าตั้งแต่มีโครง
อ๋อโครงสร้าง
แล้วก็ประกอบพวก
ล้อ
ล้อตัวประกับตัวสีตัวอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป
อ่า อ่ะไอ้เนี่ยพาชมหน่อยครับ
serial number ด้วยนะวันเดือนปีผลิตอ่ะนะให้เรารู้ว่าผลิตตั้งเมื่อไหร่
ครับผม โครงยังไม่ได้ประกอบอะไรเลยประกอบแผงคอชุดสี
อ่านู่นก็ ใกล้เสร็จอันนี้ใกล้เสร็จอันนี้ใกล้เสร็จอืม
อื มอ่าชุดมอตรงมอเตอร์อะไรมีหมดแล้ว
อันนี้ประกอบตามออเดอร์ที่เขาสั่งมาใช่ไหม
ครับผม
อืม
ลูกค้าไม่เอาล้อหน้า
อ๋อไม่เอาล้อหน้า
ไม่ใส่ล้อหน้าเอาแต่แต่ไม่ใส่
อ๋อเรา
เอาเอาแต่ไม่ใส่
ถ้า <laughs> ไม่เอาล้อหน้าก็ยุ่งเลย
อ่า
มันจะวิ่งยังไงวะ
ครับ
โรงงานผลิตเราเนี่ยประกอบเองทุกขั้นตอนเลยเช็คไฟเช็คที่ไหนที่นี่เลยเหรอ
ครับไป อ่าลองดูดิลองดูดิลองดูสิ
เอ อ อืม
นั่น
อุ้ยตกใจอ๋อ
เออ
สอนเราตรง
ซ้ายขวา
เออ
อืม
แต่ไฟหน้า
อืมอืมไฟเบรก
ไฟท้าย
ไฟหน้าไฟท้ายแล้วไฟหน้าก็ติดนะ
เออ รอรอบอีกเนี่ยอืมโอเคทุกขั้นตอนนี่คือ
โอ้โห จบ
จบตรงนี้เลย
อ๋อโอ้ยเออแล้วจบจากที่นี่ไปไหนต่อเนี่ย
ก็ไปแพ็คครับ
อ๋อไปแพ็ครอแพ็คส่งลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูที่เขาแพ็ค
อ๋ออันนี้เสร็จแล้วนี่นะเสร็จแล้ว
อ่าที่เขาแพ็คแล้วพร้อมที่จะส่งอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันไป
อืมครับขอบคุณช่างมากครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
ตรงนี้นะ
ครับเนี่ย
เขาประกอบเสร็จแล้วก็มาเรียงลำเลียงไว้ตรงนี้ไอ้ส่วนตรงนี้ประกอบเสร็จแล้วรอแพ็คหนึ่งก็คือ
เยอะ อืม อ๋อ ครับ
ประกอบล้อหน้า
ครับ
สองคือไม่ประกอบล้อหน้า
อืม
ไม่ประกอบล้อหน้าอยู่ตรงนู้นนี่นี่
ครับ ไหนอ๋อนี่เหรอ
ไม่ประกอบล้อหน้าแบบนี้
อื
อย่างนี้ไม่มีล้อหน้า
ม อ๋ออันนี้คือชุดชุดนี้ก็เสร็จแล้วนะนี่เสร็จ
เดี๋ยวเราจะต้องไปแพ็คพลาสติกนะครับ
อ๋อไปคีน
แล้วเวลาแพ็คเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูกันไอ้ตรงเนี้ยแบบเขามีขาปั่น
ครับ อ
แต่เขาประกอืบไว้รอนี่ขาปั่นประกอบแกนอย่างเงี้ยไอ้ตัวตัวที่บอกมาตะกี้เนี่ยไม่มีขาปั่น
ม นี่นี่ อ๋อ อืมนี่พวกนี้ไม่มี
อ่าพวกนี้ไม่มีขาปั่นนะแต่มีขาปั่นเขาประกอบรอไว้เท่านั้นเองป่ะ
อ๋อ ครับ ครับโอ
เดี๋ยวไปดูกันที่ว่าเขาแพ็ค
้
สองประเภทสองอย่าง ของแม่บ้าน
แม่บ้านอ๋อรุ่นแม่บ้าน
อ่านี่ประกอบพร้อมส่งนะเนี่ย
อ๋ออันนี้คือประกอบแพ็ค
อ่าเนี่ยเขาเรียกว่าแพ็คอะไร
แพ็ค
แพ็คโดยแปะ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 เนี่ย
อ่า
ของที่เราเห็นเนี่ยแหละนะ
เนี่ยห่อหุ้มอย่างดี
ของหุ้มอย่างดีฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะส่งได้
ครับ พร้อมส่ง ครับ
ว่าประกอบล้อหน้าด้วยนะท่านผู้ชมฮะ
หน้าหลังหน้าหลัง
หน้าหลังนี่คือเราประกอบหมดแล้ว
อ๋อครับ
ถ้าเกิดลูกค้าไปใช้เนี่ยจะสะดวกมาก
อืม
คือประกอบอะไรบ้างช่างหล่อรู้อยู่แล้วตะกร้า
ครับ ตะกร้าแล้วก็คอแฮนด์
คอ แฮนด์เออแล้วก็อะไร
อ่าที่นั่งพักหลังพิงหลังพิงหลัง
อ่าที่พิงหลัง เอ็ม เจ นี่ก็มีอยู่หลายสาขานะที่อีสานก็คือมีอำนาจเจริญอุบลราชธานี
อืมครับผม ครับ แมนแล้ว
แล้วก็ร้อยเอ็ด
แมนแล้วครับ
แล้วก็ยะโสธร
ยโสธรบ้านผม
ยะโสธรยะโสธรนั่นแหละจำหน่ายรถ
ยโสธรบ้านผม รถจักรยานไฟฟ้า
จักรยานไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้าแล้วก็สามล้อใหญ่ๆอันเนี้ยนะช่างหล่อเดี๋ยวผมจะพาไปชม
อ๋อไอ้ที่บรรทุก ไปชม
การบรรทุกได้เยอะๆเดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกทีในใน
ครับผม
อี พี หน้านะ
ครับ
แต่วันนี้เรากำลังบอกว่า
การขนส่ง
อันเนี้ย ขนส่ง
ครับ
ให้กับ เอ็ม เจ คือ เอ็ม เจ ทุกสาขานะครับเขาจะใช้การแพ็คแบบนี้
ครับ อืมแพ็คนี้
อ่าเพราะเขามีรถสองชั้นตัวนี้ก็สามารถทุกได้เฉพาะตัวนี้อย่างเดียวนะหนึ่งร้อยคันต่อเที่ยวแล้วก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับแทบจะไม่ต้องประกอบอะไรเท่าไหร่การแพ็คเนี่ยมีสองแบบ
จำนวน อื มครับ อย่างที่หนึ่ง
อย่างที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ก็คือประกอบล้อหน้าด้วย
อืม
อ่า
ก็หน้าล้อหลัง
ล้อหน้าล้อหลังโช้คทุกอย่างประกอบเรียบร้อยหมด
ครับ ครับ อืมครับผม
นะครับ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ใส่แผงคอ
แผงคอ
อ่าแล้วก็ตะกร้า
ตะกร้า
แล้วก็เบาะแล้วก็ที่พิงหลัง
เบาะ พิงหลัง
แบบที่สองนะครับ
ครับผม
จะไม่ประกอบล้อหน้า
อื
นะครับ
ม
ก็โหลดลงมาก็คือโช้คอัพก็จะยันพื้นนะครับ
โหลดลงมา ครับ
มันจะสามารถขนส่งได้เยอะมากนะครับ
อ๋อครับ
ถ้าเป็นรถที่ผมบอกนะครับสองชั้นเนี่ยเราได้หนึ่งร้อยใช่ไหมอันนี้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ
ครับ ต่อเที่ยว การบรรทุกก็จะเพิ่มขึ้นอีกได้เยอะ
ได้เยอะอ่า ฉะนั้นก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งมาเรื่องการขนส่งเนี่ยสำคัญนะต้นทุนประหยัดเราจะได้กำไรเราก็มากขึ้นนะครับ
ครับผมให้เลือกใช้เอาว่าจะเอาแบบไหน
นะครับ ให้เลือกให้เลือกเอานะครับเนี่ย
นะครับผม
นี่ก็เตรียมส่งแล้ว
เตรียมเตรียมส่งโอ
เนี่ยแบบนี้เลย้
แพ็คให้เรียบร้อยนี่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 ที่เฮียบอกว่าไอ้ชุดแบบสอง
นะครับ อันนี้อันนี้ไม่คนรุ่นเออแบบสองเนี่ย
ที่ไม่ไม่ประกอบอ่าโชค
นี่ไง เขาจะโหลดชกลงมา
อ่า
อ่านี่นะครับล้อหน้าก็จะ
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ทีเนี้ยมันเตี้ยไง
อืม เตี้ยลง
การขนส่งเนี่ย
อ่าการ
มันก็จะได้ปริมาณ
จำนวนเพิ่มขึ้นอีก
เพิ่มขึ้นเยอะอันนี้เป็นรุ่น standard
standard
เนี่ยอันนี้ประกอบรอส่งเหมือนกัน เอ็ม เจ ทั้งหมดอะตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ เอ็มเจ
อ๋อ หลายสาขาหลายสาขา
มีอยู่หลายสาขานะครับนี่นี่
ทางทางอีสานนะครับเนาะ
ตัวนี้น่าจะส่งสุราษฎร์นะเนี่ย
ทางใต้ก็มาแล้ว
ทางใต้ก็มานี่ไงตัวนี้จะไม่ใส่ล้อเห็นไหม
อื มไม่ได้ไม่ได้ใส่ล้อ
นี่ตัวนี้เป็นแม่บ้านเออเอ็ม
อ๋อตัวแม่บ้านอืม
บี หนึ่งเอ็ม บีหนึ่ง ส่วนตะกี้นี่ที่เราบอกนะเป็นเอส
อ่าเป็น
ซี ดี หนึ่งเนี่ยเราจะแพ็คอย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยนี่คือสามล้อบรรทุกเลยนะเว้ย
ครับผม โอ้
รู้เปล่าว่าตัวเนี้ยมันบรรทุกได้เป็นตันนะเว้ย
อันนี้ใช้บรรทุกโดยตรง
โดยตรงนะความยาวเนี่ยเมตรหกสิบเลยนะ
ครับ โอ้
ความกว้างเมตรสิบนะตรงนี้กว้างเมตรสิบความยาวเมตรหกสิบ
การเกษตรเหมาะเลย
ปาล์ม
ครับ
โอ้โหนี่หน้ามะม่วงหน้าทุเรียน
น้ำมะม่วงอ
โอ้โหมะม่วงทุเรียนผลไม้
ืมผลไม้ ตะกร้าใส่ใส่ใส่เข้าไปเลยบรรทุกได้เลย
อันนี้ก็สามารถที่จะใส่ได้ ข้อสำคัญที่สุดอะไรเปล่าณวันนี้น้ำมันแพง
ครับ ใช่ถูกต้องเฮีย
โอ้โหลิตรได้สี่สิบบาทแล้ว
สี่สิบแล้ว
คุณคิดดูแล้วกันเนี่ยตัวเนี้ย
ครับ ถ้ามีตัวนี้
ใช้ได้นะครับต่อหนึ่งชาร์จเนี่ยสามารถใช้ได้ถึงเกือบร้อยกิโล
เดี๋ยวนะท่านผู้ชม
เออ
เฮียไม่รู้ผมฟังผิดหรือเปล่าเมื่อกี้บอกอะไรนะ
ครับ ก็บอกแล้วเกือบร้อยกิโล
นี่นะ
เออเกือบร้อยกิโลต่อหนึ่งชาร์จเนี่ย
ครับ
ระหว่างเจ็ดสิบถึงเก้าสิบกิโลเมตร
กิโลเมตรกิโลเมตร
อ่าระยะทางนะ
อ๋อระยะทางครั้งหนึ่งอะนะครับครั้งหนึ่งนะครับ
กิโลเมตรนะไม่ใช่กิโลกรัมนะ อ่าต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งชาร์จเนี่ยแหละ
โอ้ ลดต้นทุนได้เยอะ
อันนี้ขึ้นอยู่น้ำหนักไงจริงๆน้ำหนักเยอะมันก็อาจจะระยะก็สั้นลงนะครับจริงๆอ่ะใช้ไปนะ
อ่าอ๋อ
ไม่กี่ปีนะก็สามารถที่จะได้รถฟรีเลย
อื
เพราะอะไรค่าน้ำมันไง
มค่าน้ำมันก็
ค่าน้ำมันก็
ตัวตัวหารกันเลยหารตัว
แค่ค่าน้ำมันก็ได้รถฟรีๆแล้ว
อ๋อแล้วชื่อรุ่นมันอ่ะ
ก็คือสามล้อไฟฟ้านะ
ครับ
ทอวัน
มีกี่สีเฮีย
สองสีก็คือสีฟ้าแล้วก็สีแดงถ้าใครจะซื้อตอนนี้ เอ็ม เจ ยโสธร
ครับ
อำนาจเจริญ
ครับ
อุบลราชธานี
ครับ
และก็ร้อยเอ็ดไปหาซื้อกันได้เลย
หาซื้อได้เลยโอ้เหมาะเหมาะเลยครับอย่างเงี้ย
ครับ อตอนนี้มีของละหรือติดต่อมาที่ Idea อี วี นะ
Idea อี วี
Idea อี วี by เอ็มเจ
ครับ เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์โทรก็ตามเนี้ย
ครับครับ
ทวนก็ได้
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง
ครับ
สาม สี่ สาม
ครับ
ศูนย์ สอง ห้า เก้านะครับอีกครั้ง
ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สามสี่สามศูนย์สองห้าเก้าเฮียมานพนะครับ
เดี๋ยวตรงนู้นนะเราประกอบเสร็จแล้ว
ยังมีอีกนะครับเฮีย
ไม่เตรียมถ่ายทำซื้อ
ครับครับครับ
นั่นเตรียมไว้ดูตรงนู้นอ่ะฝั่งนู้นเลย
ผมเราตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆเลยมาโรงงาน
อ่าทุกคันทุกคันป่ะไปดูป่ะ
ไป
เนี่ยส่วนตรงนี้เราประกอบไว้นะ
นี่
ทั้งหมดเนี่ย
อ๋อตรงนี้คือ
ตรงนี้เราไว้ทำสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์
โฆษณา ครับผม
ตอนนี้เราก็เริ่มถ่ายทำเป็นบางอย่างแล้วเนี่ย
อ๋อตรงนู้นนะครับตรงนู้นนะครับ
เออหลายๆรุ่นแม้แต่ตัวรุ่นนี้นะโอ้โหคนชอบมากเลยเนี่ย
อ๋อ นี่รุ่นใหม่เนี่ย
โอ้โหรุ่นใหม่ดิ
ผมยังไม่เคยประกอบเลยนะเนี่ย
ไม่เคยประกอบมันยังไม่ใช่ไม่ประกอบยังไม่เคยเห็นด้วย
ล่ะ
เออ
โอ้
ตัวเนี้ยรุ่นอะไรโมวัน เอ็มโอหนึ่ง
โมวัน อ๋อนี่นี่ครับโมวันโมวัน
ตัวนี้วัยรุ่นชอบมากเลยนะกำลังจะเข้ามาแล้ววัยรุ่นชอบมากเลยนะเนี่ยแล้วก็ดิสเบรกนะเว้ยโอ้โหไฟเนี่ยไฟ่หน้าเนี่ยมึงดูเฮ้ยเนี่ยไฟหน้าสีสวยมาก
โชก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  นี โอ้เยี่ยมเลยอย่างเงี้ยอือหือสวดทรงมันทันสมัยมากเลยนะครับเนี่ย
อืม อืมเราจะเอามาประมาณหลายสีเหมือนกันนะ
โอ
อืมตอนนี้สั่งมาแล้วนะใกล้เข้าแล้ว
้ ครับข้างหน้านี่คือสามล้อ
ตัวนี้สามล้อ
ครับ
สามล้อรุ่น
อี ดี เอช สามจุดศูนย์
สามจุดศูนย์
อืมโอ้ตัวนี้รุ่นใหญ่นี่
ส่วน รุ่นใหญ่ตัวนี้
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ตัวนี้รุ่นรุ่นใหญ่
เออ เนี่ยสังเกตดูนะโครงจะใหญ่
ครับ
น้ำหนักก็จะเยอะ
อี ดี แอล สองจุดศูนย์
อี ดี แอล สองจุดศูนย์
อ่าอันนี้คือ อี ดี เอช สามจุดศูนย์ ใหญ่เลยใหญ่คนละ
อ่า
อ๋อนี่สองรุ่น
กำลังจะมาอีกรุ่นหนึ่งด้วย
มีขึ้นมาอีก
อี ดี เอช สองจุดห้า เป็นรุ่นกลางๆรุ่นนี้ก็คุณภาพดี
รุ่น
นี่สีฟ้าทวันตัวนี้ก็สีแดง
ครับผม
แต่ อี พี หน้าเนี่ยช่างหล่อ
ครับผมเนี่ย
เราจะไปลองทดลองขับบรรทุกดู
อ๋อ
ท่านผู้ชมก็จะได้รู้ว่าเออบรรทุกบรรทุกได้
เท่าไหร่กันแน่
เยอะขนาดไหนรับน้ำหนักได้ไหม
ครับน้ำหนัก ครับ
แล้วก็แรงขนาดไหน
ครับ
ย้ำอีกที
ครับผม
เอ็ม เจ Motor
อ่าครับ
มีอยู่สิบกว่าสาขาเอ็ม
โอ้ครับ
เจ อุบลราชธานี
อุบล
เอ็ม เจ
ยโสธร
ยโสธร
ครับ
เอ็ม เจ ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
เอ็ม เจ
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
นะครับผม
ฉะนั้นเนี่ยอุบลเราจะมีหลายสาขาหลายอำเภอ
ครับพี่น้อง
พี่น้อง
ครับ
อ่าลูกค้า
ที่ต้องการ
ที่ต้องการหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายเอ็ม
ครับ
เจ เนี่ยมีครบทุกอย่าง
พร้อมสำหรับท่านใดสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง ห้า เก้าเฮียมานพนะครับผมสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ใบสับตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอให้กับ
อืม
Idea อี วี by เอ็ม เจ ด้วยนะครับไอ้เฮีย
ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบา ยครับผม